ครับ การเลี้ยงเป็ด แต่สิเลี้ยงใหญ่ ก็มีการดูแลรักษาหลายอย่างหลายแนวครับ บ่จักเรื่องเป็นหวัด บ่จักเรื่องไข้เรื่องหยังนี่แหละครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องโรคขาอ่อนให้ฟังครับ แล้วก็วิธีป้องกันครับ เป็ดเลี้ยงได้เดือนกว่าครับ มักสิมีอาการเป็นโรคขาอ่อนครับ ตามที่เห็นครับ มักสิเป็นโรคขาอ่อนครับ ระยะเดือนกว่าๆ ครับ โรคขาอ่อนก็มีหลายสาเหตุครับ ลางเทื่อก็กินหลายโพด เล็ดน้ำหนักโตเกินก็ขาอ่อนได้ครับ ลางเทื่อก็เป็นนำโรคนำภัยเป็ดก็มีครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องวิธีแก้ครับ บ่แม่นแก้ครับ วิธีป้องกัน ป้องกันโรคขาอ่อนครับ บ่มีหยังหลายครับ การให้น้ำ การให้น้ำทุกครั้ง ระยะเป็ดได้เดือนหนึ่งเริ่มต้นครับ เริ่มให้เกลือครับ เกลือไอโอดีนครับ นี่ครับ เกลือไอโอดีน หยอดใส่น้ำครับ หยอดใส่กระปุกละช้อนครับ กระปุกละช้อน หยอดยามเช้าครับ น้ำเปลี่ยนทุกมื้อครับ เปลี่ยนยามมื้อเช้าครับ กระปุกละช้อนครับ กระปุกอยู่พู้นครับ ขาวๆ ตั้งอยู่พู้น เปลี่ยนน้ำทุกมื้อครับ ให้เกลือกระปุกละช้อน ช่วงเป็ดได้อายุได้เดือนหนึ่งครับ เริ่มต้นเลยครับ แล้วก็น้ำอยู่ในอ่างนี่ก็ให้ครับ ช้อนหนึ่งคือกันครับ เพราะว่าเวลาเป็ดมาอาบมากิน ลางเทื่อมันก็มากินอยู่ในนี่คือกันครับ มันก็มากินน้ำในอ่างคือกันครับ ก็ใส่อันละช้อนคือกันครับ เวลามันหิวมันก็มากินน้ำในอ่างก็พอดี มันจะเอาเกลือใส่น้ำครับ ช้อนหนึ่งคือกันครับ ใส่คู่คอกเลยครับ ครับ ตัวหนึ่ง ใส่คู่อันเลยครับ คู่คอกเลยครับ ใส่ในอ่างอาบน้ำนี่นะครับ บางเทื่อก็มากินคือกันครับ มันหิวน้ำมันก็มากินในหั้นคือกันครับ นี่แหละครับ วิธีป้องกันโรคขาอ่อน แต่ค่าใส่เกลือก็บ่เห็นอ่อนจักตัวครับ แต่กี้ก็เห็นอยู่ครับ รุ่นละตัวสองตัวครับ เที่ยวละตัวสองตัวครับ เห็นอยู่ แต่ว่าใส่แบบวิธีโบราณครับ พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำครับ ใส่เกลือครับ ใส่เกลือผสมน้ำให้กินครับ ใส่กระปุกน้ำครับ ใส่หม้องน้ำเล่นน้ำครับ กระปุกละช้อน แล้วก็หม้องน้ำเล่นก็ละช้อนคือกันครับ วิธีโบราณครับ พาเฮ็ดพาทำครับ แต่ค่าใส่เกลือเลี้ยงมาแล้วสองงวดครับ บ่ทันได้เห็นขาอ่อนพอโตครับ ถือว่าได้ผลดีโอเคอยู่ครับ เกลือแค่เกลือซองละ5 บาทครับ เกลือไอโอดีนครับ ซองละ5 บาท ใส่ได้หลายดน ได้ดนเติบครับ ใส่ได้หลายมื้อครับ ได้ดนเติบ ป้องกันโรคขาอ่อนในเป็ด อายุได้เดือน เริ่มต้นเดือนหนึ่งเลยครับ ให้กินเลยครับ ผสมน้ำให้กินเลย เพราะว่าช่วงนี้มันมักสิเป็นโรคขาอ่อนครับ มักสิเป็นโรคขาอ่อน ก็มีหลายสาเหตุเนาะครับ แต่ว่าป้องกันไว้ วิธีโบราณนี่แหละครับ นี่ครับ ที่ป้องกันโรคขาอ่อนในเป็ด บ่เห็นขาอ่อนพอโตครับ ตามที่เลี้ยงมา แข็งแรงทุกตัวครับ บ่ค่อยมีครับ เลี้ยงได้เดือนหนึ่งนี่ก็เริ่มให้กินเลยครับ ผสมน้ำ แล้วก็ปลุกให้กิน คือเว้านั่นล่ะครับ ซองหนึ่งได้ดนเติบอยู่ครับ ให้กินอยู่เรื่อยๆครับ กินอยู่ทุกมื้อเลยครับ สมสิปลุกทุกมื้อคือกันครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกเช้าครับ ทุกแลงครับ ภาชนะใส่น้ำอย่าให้มันสกปรกครับ ให้มันสะอาดไว้ จั่งบ่มีเชื้อโรคครับ จั่งสิบ่มีเชื้อโรค เป็ดจั่งสิบ่ติดเชื้อครับ ล้างดีๆทุกครั้งนำครับ ก่อนสิเปลี่ยนน้ำ นี่ครับ วิธีป้องกันโรคขาอ่อนในเป็ด บอกพี่บอกน้องครับ วิธีโบราณครับ ใส่เกลือ เกลือไอโอดีนครับ ซองเดียวนี่ใส่ดนครับ ใส่ได้ดน บ่เห็นโรคขาอ่อนพอโตครับ เลี้ยงมาแล้วสองงวดแล้วครับ แข็งแรงทุกตัวครับ ก็อีกวิธีหนึ่งครับ ป้องกันโรคขาอ่อนในเป็ด พี่น้องก็เอาไปเฮ็ดตามก็ได้ครับ ลองเบิ่ง อยู่นี่ก็ได้ผลดีอยู่เด้อล่ะครับ ส่งบ่เห็นอ่อนพอโตครับ ว่ามันแข็งแรงทุกตัวอยู่ครับ เพราะว่าใส่เกลือเป็นประจำครับ ผสมน้ำให้กิน ใส่เป็นประจำเลยครับ แข็งแรงทุกตัวครับ แล้วก็เฮ็ดให้เป็ดกินน้ำดีนำครับ เพราะว่ามันกินเกลือมันก็อยากแต่น้ำบ่จักครับ มันพวนมัน เฮ็ดให้เป็ดกินน้ำดีมันก็ใหญ่ไวครับ กินน้ำดีมันก็ใหญ่ไวครับ ขาก็บ่อ่อนนำครับ แข็งแรงทุกตัวครับ บอกพี่บอกน้องครับ เกลือครับ เกลือ ซองหนึ่งได้ใส่โดนครับ ผสมน้ำให้กินคือเว้านะครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้แหละครับ บอกพี่บอกน้องครับ วิธีโบราณครับ แค่นี้แหละครับ